โอเค ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Garena Free Fire Max ในเกาะใหม่นะเกาะในฝัน ก็คือเกาะนี้มันเป็นเกาะพิเศษในที่ถ้าใครยังไม่รู้ อันนี้คือ Free Fire Max ไม่ใช่ได้ไหมผมบอกว่า Free Fire Max ก็ อันนี้คือ สนามวิ่งแข่งนะ ปืนไม่ใช่แล้ว
ก็ขอโทษด้วยนะครับ
เราก็ต้องไปสร้างกันนะ
พอดีไม่มีปัญหานะฮะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงหรือเนื้อหา
ตรงนี้นี่ก็จะมีจุด
ที่กำลังอธิบายให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ ขอโทษนะฮะ
ทีนี้ลบไปเลย บ่อน้ำหน้าบ้าน โอเค มีต้นไม้ไหมต้นไม้ตรงนี้ ตรงนี้ ไอ้ต้นไม้อ่ะต้นไม้ ประมาณแถวตรงนี้ นี่นะ ได้30,000แล้ว
สวนกล้วยนี่คือสวนกล้วยของผมเองนะฮะ ก็คือสร้างไว้เฉยๆ ไม่รู้ทำอะไร โอเคครับ
โอเค
<laughs> ขอโทษนะ คนมาขี้ขำอ่ะ
วันนี้ก็จะมา2คลิป สองวันก็ต้องมา2คลิป เข้าใจไหมครับ2คลิป ใช้คำว่าไปเลยผมมีอารมณ์ทำไมก็ทำไป ไม่ฝากต้นไม้ตรงหน้าจอ เพราะว่าผมตรงไหน ไม่หรอก ไม่เคย ลบ แล้วก็ หาย บ้านไหน อืม อัน รีวิวเต็มตัวของเซิร์ฟเบต้านะ ไม่ใช่เบต้าแต่ตอนที่มันแจกไปเยอะๆนะ ก็คือเบต้า เบต้าสิงคโปร์ เบต้าสิงคโปร์ กระโดดเยอะ นี่ โอเค อันนี้ก็ถือว่าดีใช้ย่อยนะเนี่ย คือเราสามารถเซ็นเซอร์ได้ไหม บันทึกก่อนโอเค เพราะว่าผมน่าจะประมาณ ใช่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเขาสร้างให้หนึ่งหนึ่งนะ ใช่ แล้วก็เราก็เลือกของเรานะ เราก็เลือกของเรานะฮะ ก็สักประมาณนี้ก็น่าจะ เล่น4v4ความยากระดับ แรงแรงอะระดับแรงแรงคือใครอะ บอกเลย นี่ผมพาเล่นให้ดู แต่ไม่ใช่คลิปนี้ ไม่ใช่คลิปนี้เป็นแน่แท้ ครับเป็น ไม่ใช่คลิปนี้เป็นแน่แท้ ยิงไว้สักประมาณตรงนี้ โอเคเราก็จะไปที่ สี่ ไอ้กูมาป่าเดียวได้ ได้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 
เรารีวิวสองหมวดนี้พร้อมกันนะ ก็คือมันให้ 2v2 แทน เซิร์ฟไทยก็เป็นแล้วนะ เซิร์ฟไทยก็เป็นเอาให้มันเป็นสักสองเซิร์ฟก่อนนะเดี๋ยวมีคนมาด่าผมนะ มันไม่ได้นะ โอเค นี่แล้วเหรอ
ทีนี้ครับ
ท่านผู้ชมเห็นอะไรแตกต่างไหมครับ การควงซองควงเมื่อกี้ ไปหนึ่งสอง สี่สอง คือเป็นไง นั่งเขียว เอาเปียกโอ้โห เอาเพื่อนก็ตายเพื่อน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  ตายยัง เออโอ้โดนเลยหลังยังนึกว่าชนะแล้วท่านผู้ชมเออนึกว่าชนะแล้ว นึกว่าชนะแล้วท่านผู้ชม นึกว่าชนะแล้วว่า
ดูจังเลย
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เฮ้ย เราเก็บสองเลยเหรอ Very good now เก็บสอง เมื่อกี้มัน ตีเพลง โอ้จุดไม่ไงอาจารย์ กลับบ้านนะ โอ้โหดีจังเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับขออนุญาตด้วยนะ ถ้าใครอยากให้สอนโหลดก็ เดี๋ยวทำสอนโหลดให้เนาะ โอเคครับสักขอครับ เดี๋ยว ถ้าใครอยากให้สอนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าผู้ติดตามถึง3คนในคลิปนี้เมื่อไหร่ผมจะทำให้โอเคเอาจริง นี่คือตอนที่ผมเพิ่งเริ่มเล่นจบ